สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดขนุน นี่เนาะ อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็ยัง จะตัดลูกนี้ลูกเล็ก นี่ค่ะ เอาตัด
คนจะโดนยางคนตัด
นี่นะคะ จะตัดลูกเล็ก ขนุนหวานหวาน เอา ฮักเด้อ เอา อุ้ยมันจีฮักเด้อ นี่นะคะ ไหนดูสิ นี่ค่ะ ลูกเล็ก ลูกไม่ใหญ่ แต่แก่แล้ว อ๋อ นี่นะคะ ลูกนี้ก็ตัดแล้วนี่ เพราะว่าเขาเป็นตาแบบนี้แล้วเนาะ แสดงว่าแก่แล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะสุกไหม หรือว่าจะเป็นสีอะไร หวานหรือเปล่า ต่ออย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาสุกหรือว่าให้ยางมันไหลออก นี่นะคะ ให้ดู นี่สวยนี่ คงจะมีอยู่ ทางนี้ไม่สวย ทางนี้ไม่สวย แต่ตรงนี้สวย
คล้ายทุเรียน
คล้ายๆทุเรียนเลยค่ะ <laughs> ดู
หมอนทอง
เดี๋ยวอีกสัก 4-5 วันมาดูนะคะว่าจะสุกไหม นี่นะคะหลังจากที่เราตัดขนุนเนาะได้4 วันนะคะ เพื่อนๆ 3-4 วันแล้วเนาะนี่ เราก็จะแกะแล้วนะคะ นี่เนื้อขนุนเราก็จะเป็นสีนี้เนาะนี่ สีขนุนอันนี้เขาเรียกแดงสุริยานะคะ นี่นะคะ หวานค่ะเพื่อนๆหวานหวาน เนื้อจะหนากรอบ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตอนผ่าก็เราก็ไม่ได้ผ่าให้ดูเนาะแต่เราแกะให้ดูนะคะ ขนาดอะไรเนี่ยเขาเรียกไอ้ตรงเนี้ยก็ยังหวานเนาะ นี่นะคะ แกะออก เราก็จะมาใส่กระมังไว้ ใส่ชาม หวานนะคะเพื่อนๆหวาน หวานหอมขนุนพันเนี้ย เนื้อจะไม่เละ ดูดิ อันนี้ยังขนาดเนี่ยยังหวานเลยเนี่ย เนื้อหนา ปลูก นี่นะคะ ถ้าใครเอาไปขายเนาะเนี่ยน่าซื้อน่ากินนะคะเพื่อนๆ ไอ อันลูกเล็กเราก็แกะไปแล้วเนาะอันนี้ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆลูกเล็กที่เราตัดให้ดู วันนั้นน่ะลูกเล็ก คล้ายๆทุเรียนน่ะ แต่เราตัดเราผ่าไปแล้ว นี่เราผ่า อันนี้เราผ่าลูกใหญ่ เนื้อหนาจริงเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวเราก็จะแกะจนเสร็จนะคะเพื่อนๆนี่อีกข้างหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้แกะเหมือนกันอันนี้ก็ยังอยู่เยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะว่าจะได้สัก เต็มชามนี่ไหม นี่นะคะเราก็ได้ประมาณนี้เนาะชามหนึ่ง นี่นะคะโอ้ยสะอ่อนเนาะดูอะ งามงาม หวานเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยนี่ขนาดไอ้นี่เนี่ย เราก็เอาได้นี่ หวานหวานนี่ นั่งแกะไปกินอันนี้จนว่าอิ่มแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรนะสั่งเนาะสั่งขนุน อันนี้ก็หวาน นี่ก็ดูอะ อุ้ยน่ากินน่ากินเพื่อนๆดูอะ โอ้ย สะอ่อน สะอ่อน นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้